อันนี้ อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ สด๊กก๊อกธม อันนี้อยู่ตรงบริเวณหน้าห้องน้ำมาทางห้องน้ำ ตรงข้ามกับ ที่จอดรถ มัวแต่ไปเที่ยวจังหวัดอื่น ไม่ค่อยได้เที่ยวจังหวัดตัวเองเมื่อไหร่ วันนี้เลยถือโอกาสมาเลาะๆดูในจังหวัดตัวเองก่อน ยังไม่เคยมาสักทีได้ยินแต่ชื่อค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมเนี่ย ลมลม ลานที่จอดรถกว้าง แล้วก็สะอาดมาก สถานที่มีระเบียบแล้วก็สะอาดมากเลย จากภาพรวมอันนี้คือข้างนอกยังไม่ได้เข้าไปข้างใน น่าเที่ยว มาเห็นแล้วอ๋อเกินความคิด เพราะไม่คิดว่าจะเจริญขนาดนี้ เนี่ย อันนี้ข้างนอกนะคะ ตรงนั้นน่ะที่จอดรถแล้วก็ สนาม คอนกรีตให้เดินแล้วก็ทางนี้ไปห้องน้ำอ่ะ สวย สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย